สวัสดีครับ ผมจะพามาดูนะครับ ผึ้งให้โชคนะครับ ไม่รู้บินมาจากไหน นี่นะครับ อืมเอาเข้าไปใกล้ๆเลยนี่ นี่นะครับ นี่นี่คานมาให้เลขเลย
อืม
อืม เจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์สามนะครับ งวดนี้ สิบเจ็ดตุลา นะครับ ผึ้งให้โชคนะครับเอาดวงใครดวงมันนะเนี่ย เอา ครับนี่มามามานี่ ผึ้งให้โชค เนี่ยไม่ยอมหนีเลยนะครับ
อืม
ผมถ่ายใกล้มากเลยนะเนี่ย ใกล้ไม่ยอมหนีเลยเนี่ย นี่นะครับ ไม่แน่รางวัลที่หนึ่งอาจจะเข้าแผงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ครับนี่ นี่
เจ็ดสามสามเจ็ดศูนย์สาม
ครับ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเข้าแผงนี้ก็ได้ ครับ เนี่ยไม่ยอมบินเลยเนี่ย <laughs> นานแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยซื้อเอาเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเด้อเนี่ย
อืม
เนี่ย
เนี่ยอุ้ย
หก
เออ
เจ้าของแผงอื
หกหกตัวนะ
ม
เออ นี่นะครับ
เออ
งวดนี้อาจจะมีสามมีเจ็ดก็ได้นะ
อืม
นั่นน่ะโอ้
เออ
ยบ่ถ้าแม่นข่อยจ่ายตัวเก่าข่อยดึงเอาได้เด้
เออ เออ เนี่ย เออ ผึ้งให้โชคเนี่ย
<laughs> นี่ติดไว้ ติดไว้ว่าทันได้จ่ายแล้วมันสิหลาย
เออ ผึ้งให้โชคผึ้งให้โชค
เป็นไรไปดึงไปอีกแค่สองใบ
นี่
เออ ผมชอบอยู่นะ
เอ๊ะ
มาเบิงมาเบิงเนี่ยมาดึงเอารางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เออ เออ ผึ้งบินมาเกาะปุ๊บ อยู่นิ่งนิ่งเลย
อยู่คิงนิ่ง
ไม่ยอมไป
เออ
เลยไม่ไปไหน
ไหนเลย
เออ ไม่ไปไหนเลย ให้โชคเลย
เพราะว่าปีกมันขาด
เออ ครับ
อ๋อมันใบ
<laughs>
อืม
ใบเดียวเองนะนี่
ครับหวยใบด้วย
เออ
เออหวยใบเลย
ผึ้งให้โชค
นี่เด้เพิงมันมาจับยาย
ครับ มันมาเกาะให้โชค อืม
จักเลขหยังเราอ่ะ
ครับ
นี่เด้มาเบิ่งติล่ะ
เออ เนี่ยผึ้งให้โชคมาดูเอานะครับ มาดูเอานะ นี่นี่นี่เออนะ
ไปดึงไว้ได้บ่
เออเลขอะไร
ใน
เลย
เออ
มีครูเพิ่นบ่
อย่าไปถาม
เออ
ให้
ดึงเลย
เออ เอาไปโลด เอาไปโลด เออ
ผมบ่ทันได้จ่ายเราไง
ครับ
ไม่เป็นไร
เออ
<laughs>
โอ้ย คนขายของอยู่ด้วยกันได้เออ
คนขายของอยู่ด้วยกันไม่กลัวเลยเออค่า
เออ
ดึงไว้ได้นะ
กาแฟก็ยังติดได้เลยสิบบาทนะ
เออ นะเอาดูสิมันดึงแล้วมันจะบินหนีไหม
ดึง ดึงมันจะหนีไหมไม่หนีด้วยเออนั่นน่ะ
เออ โอ้โห เกาะไม่ยอมหนีเลย
จับไปโชว์โชว์โชว์
โอ้โห นี่นี่ เนี่ยในขนาดลมปลิววัดแวดยังไม่บินเลย
ลมปิวยังไม่
เจ็ด
เออ
ไปเลย
ศูนย์สาม
ลืมปิวเวทเวท
เออ นี่นะครับ
โอเค
โอ้โห
ไม่ออก
ผึ้งนำโชคนั่นน่ะ
ครับครับขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะ
ประทัดผึ้งกัดใส่
เออ เออ
กระเป๋าไว้บ้านด้วย
เพราะว่าปีกมันหักครับดึงไม่ได้
เออ อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ผึ้งให้โชค โอเคเด้อ
ไม่ยอม
โชคใครโชคมันเด้
สาร
อ
สารคู่เอาไป